ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีกับภารกิจของพวกเราชาว U2T ตำบลดอน กับโครงการต่างๆที่เราได้จัดทำขึ้น เพื่อยกระดับเศรษฐกิจในชุมชน โดยมีอาจารย์ปัทมาพรเสือทองปาน และอาจารย์ตรีมาศแซ่อั้ง เป็นที่ปรึกษาตลอดทั้งโครงการ โครงการนี้เราได้นำความรู้ความสามารถ และเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัย รวมถึงทรัพยากรที่ภาครัฐมอบให้ มาส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ในชุมชน ให้เกิดรายได้กับคนในชุมชน โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ครับ โครงการพัฒนาสัมมาชีพและสร้างอาชีพใหม่ การยกระดับสินค้าโอท็อป ดำเนินการอบรมกลุ่มอาชีพเด่นภายในตำบล โดยมีการจัดวิทยากรมาอบรมให้ความรู้ และทักษะอาชีพเพิ่มเติม กับกลุ่มอาชีพที่มีความสนใจ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในการสร้างรายได้ โครงการการสร้างและพัฒนา Creative Economy การยกระดับการท่องเที่ยว ดำเนินการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน และบริการด้านการท่องเที่ยวในชุมชน การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อรองรับตลาดชุมชน โครงการการนำองค์ความรู้ไปช่วยบริการชุมชน Healthcare เทคโนโลยีด้านต่างๆ ดำเนินการอบรมอาชีพให้กับกลุ่มเปราะบาง ดำเนินการอบรมผู้สูงอายุและผู้ที่สนใจ ให้มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขนิสัยของผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยติดเตียงอย่างถูกวิธี โครงการการส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อม Circular Economy การเพิ่มรายได้หมุนเวียนให้แก่ชุมชน ดำเนินการสำรวจพื้นที่ในชุมชน พร้อมการอบรมผู้ที่สนใจและผู้นำชุมชน ในเรื่องของการกำจัดขยะภายในตำบลอย่างถูกวิธี ภารกิจอื่นๆในโครงการ มีการลงพื้นที่เก็บข้อมูลต่างๆ ดังนี้ เก็บข้อมูลโควิด เก็บข้อมูลทำตำบลโปรไฟล์ และเก็บข้อมูลเกษตรกร พร้อมมีการอบรมพัฒนาทักษะต่างๆ และทำแบบทดสอบผ่านระบบออนไลน์
ได้ประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะ เพราะว่า มีการสร้างอาชีพ มีการสอนทำสบู่ ทำพิมเสนน้ำ แล้วเราก็ได้ผลิตภัณฑ์ เอามาจำหน่าย แล้วก็มีรายได้ให้หมู่บ้านเพิ่มขึ้นค่ะ คือช่วงที่ผ่านมาก็คือได้รับผลกระทบ จากโรคโควิดนะคะ คือแทนที่เราจะได้มีตลาดขายเยอะๆ ก็ตลาดก็ปิด ที่ยวอยากได้งบประมาณ งบประมาณ มาสนับสนุนเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับการเกษตร การท่องเที่ยวในการเกษตร แล้วก็ อยากได้ผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตในเฟสหนึ่ง เข้าไปตั้งขายใน สวนท่องเที่ยวเนาะถ้าเราทำสำเร็จแล้วอะ ค่ะ